สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับ มาพร้อมกับผักกาดเขียวนะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาปลูกผักกาดเขียวนะครับผักกาดเขียวใส่ถุงใสนะครับ ไม่ได้ใช้ภาชนะที่ยุ่งยากเลยนะครับ ก่อนอื่นก็เพาะเมล็ดก่อนนะครับ เพาะเมล็ดเราเตรียมดินแล้วเพาะเมล็ดท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับ เราเพาะเมล็ดเรียบร้อยนะครับ ก็ รอไปประมาณ 20 วันนะครับ เราเพาะแบบกระถางใหญ่เลยนะครับ เพราะเราจะปลูกหลาย ที่นะครับหลายแปลง แต่วันนี้เราปลูกใส่ถุงให้ท่านผู้ชมได้รับชมด้วยนะครับเห็นไหมครับ ดินนะครับเราปรุงไว้เรียบร้อยท่านผู้ชม ดินอย่างดีเราปรุงเรียบร้อยนะครับ เตรียมถุงเราเจาะรูก่อนนะครับ เจาะรูใช้มีดก็ได้นะครับ ของแหลมมีคมนะครับ เสียบไปนะครับ ให้ เขาระบายน้ำได้ดีนะครับ ไม่ต้องมีอะไรรองพื้น เพราะดินเราเตรียมไว้เรียบร้อยนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ พอเสร็จแล้วก็เตรียมต้นกล้าเลยท่านผู้ชมนะครับ เตรียมต้นกล้ามานะครับ เราจะ ใส่น้ำก่อนก็ได้นะครับรดน้ำก่อนใส่ดินก่อนก็ได้นะครับ หรือไม่ก็ปลูกเลยนะครับ ปลูกแล้วก็ ทำการรดทีหลังก็ได้นะครับ แต่เราใช้น้ำก่อนนะครับรดลงไปนะครับ ความชุ่มชื้นเขาก็จะเกิดขึ้นดีกว่านะครับ พอเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ เราก็ เอาไว้ในที่ร่มก่อนนะครับนี่คือวางไว้ที่ร่มนะครับรำไรนะครับ ไว้ในที่ร่มก่อนนะครับ แบบนี้ห้ามไว้ในที่แดดจัดเด็ดขาด ผ่านไป 35 วันนะครับ หลังจากเพาะเมล็ดมานะครับ เราก็จะเห็นต้นกล้าของเรานะครับ เราเห็นต้นกล้าของเรานะครับ กำลังงอกงามสวยงามแบบนี้เราก็ชื่นใจสิครับท่านผู้ชม เพราะเราจะได้รับประทาน ผักที่ปลอดสารพิษนะครับ แบบอินทรีย์เลย 50 วันท่านผู้ชมได้รับประทานแล้ว หรือใครอยากรับประทานตอนเล็กๆก็ได้นะครับ 50 วันเราก็ปาดไปรับประทานไปทำเมนูต่างๆ หรือเอาไปจิ้มน้ำพริก จิ้ม ส้มตำอะไรได้ทั้งนั้นเลยท่านผู้ชมทำง่ายไหมครับ ถ้าทำง่าย ช่วยกดไลค์กดแชร์ นะครับกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะได้รับรู้ข่าวสารสาระน่ารู้ เรื่องเกษตรใหม่ๆ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมครั้งต่อไปนะครับ วันนี้นะครับพาท่านผู้ชมมาปลูกผักกาดเขียวใส่ถุงใสนะครับ ถุงร้อนนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับ พาท่านผู้ชมมาทำ สำเร็จแล้ววันนี้ก็ต้องลาท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ